สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูคอมเมนต์นะครับ ถ้าพูดถึงประโยคคลาสสิกที่ชาวเวียดนามบางส่วนนะครับ ชอบพูดถึงประเทศไทย ประโยคหนึ่งที่ฮิตติดลมบนเลยก็คือ ประเทศไทยพัฒนาแค่ในกรุงเทพเท่านั้นแหละ แล้วก็มักจะมีคำพูดที่ว่าเวียดนามกำลังจะแซงไทยในไม่ช้าตามมาเสมอนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมานานแล้ว แต่วันนี้นะครับ ผมมีคลิปคลิปหนึ่งที่อาจทำให้ความคิดเห็นเหล่านั้นต้องสั่นคลอนกันเลยทีเดียว เป็นคลิปจากชาวเวียดนามเองเนี่ยแหละครับ ที่เขาใช้โดรนถ่ายภาพมุมสูงของสี่แยกแห่งหนึ่งในต่างจังหวัดของไทยนะครับ แล้วภาพที่ออกมาเนี่ยมันทำให้ชาวเวียดนามหลายคนถึงกับต้องเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไง แล้วชาวเวียดนามเขาจะพูดถึงภาพนี้ยังไงกันบ้าง คลิปที่ว่านะครับเป็นภาพมุมสูงของสี่แยกอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นจุดตัดของทางหลวงหมายเลข 24 กับทางหลวงหมายเลข 241 ซึ่งผมพอได้ดูภาพมุมสูงแล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันก็อลังการจริงๆนะครับ เป็นสี่แยกที่ใหญ่และดูเป็นระเบียบมากสำหรับสี่แยกในต่างจังหวัด เป็นภาพที่เหมือนกับไปตบหน้าชาวเวียดนามบางกลุ่มที่ชอบพูดว่าประเทศไทยเจริญแค่กรุงเทพเลยแหละครับ เจ้าของคลิปที่เป็นชาวเวียดนามเองนะครับ เขาก็เขียนแคปชั่นอธิบายคลิปประมาณว่า ตอบกับคนที่ชอบวิจารณ์ ถนนบ้านนอกของเขาเป็นแบบนี้ แล้วพวกคุณจะมาว่าอะไรอีก เหมือนกับว่าเขาเองนะครับ ก็อยากเอาภาพนี้มาให้เพื่อนร่วมชาติเขาดูว่า เฮ้ย ที่พวกคุณพูดกันว่าไทยเจริญแค่กรุงเทพนะมันไม่จริงนะ ดูนี่สิ ขนาดต่างจังหวัดของเขายังเป็นแบบนี้เลย แล้วในคลิปนะครับ เขาก็แปะคอมเมนต์หนึ่งที่น่าสนใจเอาไว้ด้วยครับ เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามที่บอกว่า ผมอยู่เมืองไทยมา 5 ปี ทำอาชีพขับรถจากเหนือจรดใต้ ผมรู้ดี ถนนหนทางในไทย มีหลายเลน มีสะพานลอยเยอะแยะ เรียบกริบ ถ้าจะให้เทียบถนนเวียดนามกับไทยนะ เวียดนามอีก 50 ปีก็คงตามไม่ทัน แค่คอมเมนต์ที่เจ้าของคลิปแปะไว้ก็แรงแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งคอมเมนต์นี้นะครับก็เหมือนเป็นการจุดประเด็นให้คนเข้ามาถกกันเลยครับ มีทั้งคนที่เห็นด้วยแบบสุดๆ แล้วก็มีคนที่เข้ามาโม้ใส่ไทย แซะเราเบาๆก็มีเหมือนกันครับ เอาละครับ ทีนี้เราลองไปดูกันดีกว่าว่า ชาวเวียดนามคนอื่นๆ เขาเข้ามาคอมเมนต์ถึงคลิปนี้ว่ายังไงกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ท่านแรกเลยครับ เขาบอกไว้ว่า คนส่วนใหญ่คิดว่าประเทศไทยมีดีแค่กรุงเทพ แล้วก็มีคนมาตอบกับคอมเมนต์นี้ครับว่า ฉันเคยอยู่เมืองไทยมาพักนึง ยอมรับเลยว่าถนนที่ไทยดีจริงๆ ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยฟินมาก ฉันเคยอยู่กรุงเทพกับพัทยามาพักนึง ส่วนคนนี้นะครับมาแนวชาตินิยมเขาบอกว่า ถ้าเอาไทยมาเทียบก็ไปเทียบกับญี่ปุ่นสิ ใครเขาเอามาเทียบกับเวียดนามกัน แล้วอีกอย่างนะ รูปแบบการพัฒนาของเวียดนามก็ไม่ใช่ไทย และเวียดนามก็ไม่เคยมองไทย เป็นต้นแบบในการพัฒนาเศรษฐกิจเลย มีคนตั้งคำถามเหมือนกันครับว่าทำไมหลายคนถึงบอกว่านอกกรุงเทพการคมนาคมของไทยยังด้อยกว่าเวียดนามในหลายๆด้าน คอมเมนต์ต่อไปนะครับอันนี้พีคมากเขาบอกไว้ว่าขนาดคนลาวยังล้อเลยว่าลาวเจริญกว่าไทยโดยเฉพาะเจริญกว่าภาคเหนือของไทย ส่วนคนนี้นะครับเป็นคนที่เคยมาขับรถในไทยบอกสั้นๆแต่ได้ใจความครับว่าพอไปต่างจังหวัดของไทยนะขับรถได้ลื่นไหลสุดๆไปเลยมันต่างจากเวียดนามมาก มาที่คอมเมนต์แนวชาตินิยมอีกท่านครับเขาบอกไว้ว่าไทยไม่ใช่ต้นแบบที่เวียดนามต้องพยายามตามให้ทันเป้าหมายของเวียดนามคือการเป็นประเทศรายได้สูงเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วแต่ไทยมันคืออะไรที่เวียดนามจะต้องตามให้ทันด้วย แต่ก็มีคนเห็นต่างครับท่านนี้บอกว่าเวียดนามไม่มีทางไล่ตามไทยได้ทันหรอก ท่านต่อมานะครับก็มาวิเคราะห์ให้ฟังครับว่าคุณพูดไม่ผิดเลยโครงสร้างพื้นฐานของไทยนำหน้าเวียดนามไปก่อนเพราะพวกเขาวางผังเมืองมานานแล้วในขณะที่เวียดนามเพิ่งมาพัฒนาทีหลังถนนหนทางของเวียดนามช่วงแรกๆสร้างมาเพื่อมอเตอร์ไซค์เป็นหลักถนนเลยเล็กพอเมืองขยายตัวถนนก็เลยไม่พอมาดูคอมเมนต์ที่พยายามจะข่มเราบ้างครับเขาบอกไว้ว่าถนนเส้นนี้ยังแพ้ถนนมีเฟือกเตือนหวันที่บินเชืองอยู่เลยถนนอะไรอย่างกับทะเลทรายที่บินเชืองเขามีต้นไม้เขียวขจีเต็มถนนไปหมดแน่นอนว่าคอมเมนต์แบบนี้ต้องมีคนเข้ามาตอบกลับครับคนนี้เขามาตอบว่าฉันขับผ่านเส้นนั้นทุกวันเลิกมโนได้แล้วเพื่อนความคิดเห็นต่อมานะครับเขาพูดถึงเรื่องคอร์รัปชันเขาบอกไว้ว่าก็แค่เจ้าหน้าที่รัฐที่นั่นเขากินน้อยถนนของเขาก็เลยดีแค่นั้นแหละ ท่านนี้มาแบบยอมรับความจริงครับเขาบอกไว้ว่าความจริงมันอาจจะทำร้ายจิตใจแต่ถ้าไปเมืองไทยบ่อยๆจะเข้าใจเอง ส่วนท่านนี้นะครับเขาวิเคราะห์ว่าสงสัยพวกเขาคงจะเน้นพัฒนาถนนหนทางให้ดีก่อนแล้วค่อยพัฒนาเรื่องคนทีหลัง มีชาวเวียดนามชาตินิยมอีกท่านนะครับที่พยายามจะดิสเครดิตเขามาเล่าว่าฉันไปมาแล้วถึงได้เห็นว่าแม้แต่กรุงเทพก็ยังมีบางที่ที่เหม็นยิ่งกว่าคลองในฮานอยที่ขึ้นชื่อเรื่องความเหม็นซะอีกแต่บ้านเรือนรอบๆคลองในฮานอยยังดูดีกว่าย่านนั้นของไทยเลย ท่านต่อมาเนี่ยเขียนยาวเลยนะครับเหมือนมีประสบการณ์ตรงเยอะเขาบอกว่าคนนี้พูดถูกเลยเขาเคยไปไทยและมีประสบการณ์จริงถนนหนทางของเขายอมรับว่าดีกว่าเราจริงแต่เวียดนามของเราจะแซงได้ในไม่ช้าด้วยความเร็วการพัฒนาขนาดนี้ส่วนตัวเขาไปทั่วกรุงเทพเพื่อหาบ้านเช่าและออฟฟิศเขาบอกว่าชีวิตความเป็นอยู่ของคนยังไม่ดีเท่าเวียดนามน่าจะตามหลังอยู่ 5-6 ปีถึงจะเท่าทันร้านค้าก็มีแค่ไม่กี่โซนที่คึกคักส่วนใหญ่จะอยู่ใกล้สถานีรถไฟตอนไปถึงกับแอบผิดหวังนิดหน่อยพอได้ยินคำโฆษณามาเยอะส่วนตลาดตอนนี้ก็แย่ลงเพราะคนขายของออนไลน์กันหมดร้านค้าริมถนนก็ปิดตัวกันเงียบเหงาไปหมด มาที่คอมเมนต์ที่มั่นใจในประเทศตัวเองสุดๆครับ อย่างคอมเมนต์นี้เขาบอกไว้ว่า สรุปก็คือเวียดนามของเราพัฒนามากกว่าเขาเยอะ ทั้งการส่งออกทั้ง GDP ที่กำลังจะตามทัน และจะขึ้นเป็นอันดับ 2 ในอีก 2 ปีข้างหน้า ไทยดีกว่าเวียดนามแค่เรื่องท่องเที่ยวเท่านั้นแหละ ส่วนเรื่องเศรษฐกิจการพัฒนาเมืองแพ้เวียดนามราบคาบ เพราะประเทศไทยเอาไปลงทุนที่กรุงเทพหมด แต่เวียดนามถึงจะเน้นที่เมืองหลวง แต่ดูโฮจิมินห์ ดานัง ดาจาง บินเชียง ไฮฟง ดูน่าตื่นตาตื่นใจกว่าเมืองอื่นๆที่เหลือของไทยอีก แต่ก็มีอีกหลายคนนะครับ ที่ยอมรับเรื่องวินัยจราจรท่านนี้บอกว่า เรื่องการคมนาคมของเวียดนาม อีกนานกว่าจะตามทัน ไหนจะเรื่องจิตสำนึกของผู้ใช้รถใช้ถนนอีก จิตสำนึกแย่มาก ท่านนี้นะครับ ดูคลิปแล้วยังไม่เชื่อเขาบอกว่า นี่มันในเมืองชัดๆ ไม่ใช่บ้านนอกซะหน่อย ถนนแบบนี้เวียดนามตอนนี้มีเยอะแยะไป ไทยนำหน้าเวียดนามไป 50 ปีก็จริง แต่ก็ใกล้จะโดนแซงแล้ว ด้วยการเติบโตทางเศรษฐกิจทางภาคเหนือ เวียดนามจะแซงไทยภายในปีนี้ ความเห็นนี้นะครับ เหมือนมาระบายความในใจเขาบอกไว้ว่า คนเวียดนามพออ้าปากก็พูดว่าไทยมีดีแค่กรุงเทพ มาเลเซียมีดีแค่กัวลาลัมเปอร์ ส่วนท่านต่อมานะครับ พูดถึงปัญหาร้านค้าในเวียดนามครับ เขาบอกไว้ว่า ร้านค้าลุกล้ำทางเท้า แม้แต่ถนนแห่งชาติหมายเลข 1A ถนนเวียดนามก็ทั้งเล็กทั้งแคบ แถมยังค้าขายกันแบบไม่บรรยะบรรยัง เจ้าหน้าที่ก็ไม่จัดการ ในเวียดนามนอกจากทางด่วนแล้ว คงไม่มีถนนเส้นไหนที่ไม่โดนลุกล้ำ ท่านนี้นะครับ มองในมุมประวัติศาสตร์เขาบอกไว้ว่า จะเอาประเทศที่เพิ่งพัฒนามาแค่ 40 ปี ไปเทียบกับประเทศที่พัฒนามาแล้ว 100 ปี แถมไม่เคยเจอสงครามได้ยังไง ไปเทียบกับเกาหลีญี่ปุ่นนู่น อีกหนึ่งความเห็นที่ชื่นชมคุณภาพสินค้าไทยครับ เขาบอกไว้ว่า ไม่ต้องพูดถึงถนนหรอก แค่ของใช้ของไทยก็ดีแล้ว ตัวอย่างเช่น มีดหรือพัดลมของไทยใช้ทนมาก แต่ของเวียดนามใช้แป๊บเดียวก็พัง ส่วนคนนี้นะครับ ยอมรับความจริงเขาบอกไว้ว่า ความจริงก็คือเวียดนามยังด้อยกว่าไทยในหลาย ๆ ด้าน ใครไม่เชื่อก็ลองไปดูช่องนักท่องเที่ยวสายขี่มอเตอร์ไซค์ในไทยดู หรือไม่ก็ลองขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามไปดูเองก็รู้ ภูมิใจในชาตินะเป็นเรื่องที่ดี แต่ก็ควรอ่อนน้อมและยอมรับความจริงด้วย ท่านนี้พูดถึงปัญหาคอร์รัปชันในประเทศตัวเองอีกแล้วครับ เขาบอกไว้ว่า เวียดนามมีการโกงกินเยอะทำให้ถนนของเราไม่เหมือนเขาทำถนนซะเล็กนิดเดียว แต่รถลากับเยอะมาก แค่รถเมล์กับรถบรรทุกก็เต็มถนนแล้ว ส่วนรถไฟฟ้าก็สร้างมาเป็น 10 ปีกว่าจะเสร็จหนึ่งสาย ขนาดตามหลังเขาอยู่แล้วนะ แต่ทำอะไรก็ชักช้าอึดอัด มีคนพูดถึงประวัติศาสตร์สงครามเวียดนามด้วยครับ เขาบอกไว้ว่า ประเทศที่ไม่เคยโดนใครลุกลานมาเป็น100 ปี มีอิสระในการพัฒนา แล้วยังยอมให้อเมริกาตั้งสนามบิน ตั้งฐานทัพเพื่อถล่มเวียดนามอีก จะเอามาเปรียบเทียบกันเพื่ออะไร ท่านนี้มาแนวประวัติศาสตร์อีกแล้วครับเขาบอกไว้ว่าประเทศที่สงบสุขมาเป็น100 ปีเทียบกับเวียดนามที่เพิ่งสงบสุขได้แค่30กว่าปีมันจะเทียบกันได้ยังไงฉันรับประกันได้เลยว่าอีก15 ปีข้างหน้าไทยเทียบเวียดนามไม่ติดฝุ่นแน่ และปิดท้ายด้วยเรื่องวินัยจราจรอีกครั้งครับท่านนี้บอกว่าวัฒนธรรมการใช้รถใช้ถนนของพวกเขานี่แหละคือสิ่งที่ผมนับถือเลยที่เวียดนามนะไฟยังไม่เขียวก็บีบแตรไล่กันลั่นแล้วแถมยังโดนรถบรรทุกบีบแตรใส่ทีนึงคนขวัญอ่อนคงหัวใจวายตาย และนี่นะครับก็คือความคิดเห็นส่วนหนึ่งของชาวเวียดนามหลังจากที่ได้เห็นคลิป4แยกจังหวัดสุรินทร์บ้านเรานะครับจะเห็นได้เลยว่ามีหลากหลายมุมมองมากๆมีทั้งคนที่ยอมรับความจริงว่าโครงสร้างพื้นฐานของบ้านเราโดยเฉพาะถนนหนทางมันดีกว่าจริงๆมีทั้งสายชาตินิยมที่ยังไงก็ไม่ยอมรับบอกว่าเวียดนามกำลังจะแซงหรือแซงไปแล้วก็มีนะครับแล้วก็มีอีกหลายท่านที่ชี้เห็นถึงปัญหาของประเทศของเขาเองทั้งเรื่องคอร์รัปชันวินัยจราจรและการวางผังเมืองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองที่น่าสนใจนะครับที่ทำให้เราได้เห็นว่าภาพเพียงภาพเดียวก็สามารถกระตุ้นให้เกิดการถกเถียงและสะท้อนความคิดของผู้คนได้มากมายขนาดนี้แล้วทุกคนล่ะครับคิดยังไงกับเรื่องนี้การพัฒนาของไทยกระจุกอยู่ในตัวกรุงเทพจริงหรือไม่ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่องดูคอมเมนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ